เบื้องต้นเคลียร์แล้ว ยิ่งยงยอดบัวงามร่อนจดหมายชี้แจงสื่อมวลชนผ่านเฟซบุ๊กหลังเจ้าตัวเดินทางไปพบพนักงานสอบสวน กรณีโฆษณาเกินจริงเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่ตนเองเป็นพรีเซนเตอร์ที่ตกเป็นประเด็นในตอนนี้ โดยยิ่งยงยอดบัวงามระบุว่าได้ชี้แจงข้อกล่าวหากับตำรวจไปหมดแล้ว ซึ่งฐานความผิดคือการโฆษณาไม่เกี่ยวข้องกับคุณภาพของผลิตภัณฑ์แต่อย่างใด ขอแจ้งพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับ ผมได้เข้าพบพนักงานสอบสวน และได้ชี้แจงข้อเท็จจริงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยพนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อกล่าวหา และข้อเท็จจริงให้ทราบ ซึ่งผมก็ได้ชี้แจงรายละเอียดกับพนักงานสอบสวนไปหมดแล้ว เกี่ยวกับเรื่องนี้ไม่ได้มีความหมายเกี่ยวข้องว่าผลิตภัณฑ์นั้นจะเป็นของผมแต่อย่างใด แต่เป็นการเกี่ยวข้องกับข้อความที่ใช้ในการโฆษณา ซึ่งไม่เป็นตามกฎหมายกำหนดไว้ โดยความผิดที่ผมถูกตัดสินในฐานะโฆษณาครับ ไม่เกี่ยวข้องกับคุณภาพของผลิตภัณฑ์แต่อย่างใด ซึ่งผมต้องฝากพี่น้องสื่อมวลชนนำเสนอข่าว เพื่อไม่ให้เกิดความสับสนต่อผู้บริโภคสำหรับรายละเอียดที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ผมจะเรียนเชิญพี่น้องสื่อมวลชน ร่วมฟังแถลงการข่าวอีกครั้งครับ ขอบพระคุณมากครับ จากยิ่งยงยอดบัวงาม อ้าวแฟนๆเข้าใจตามนี้นะครับ พี่ยิ่งยงออกมาแจ้งชัดๆแล้ว เพื่อให้ไม่ให้เกิดความสับสน ขอบคุณที่มาข่าวจาก Facebook ยิ่งยงยอดบัวงามครับ